ดูดวงแบบจิตสัมผัสนะคะ บอกเลยว่ามีความแม่นมาก แม่นแบบจนขนลุกเลย ซึ่งการดูดวงแบบจิตสัมผัสเราแค่บอกอายุกับอาจารย์ไปค่ะ จากนั้นอาจารย์ก็จะให้เรานึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือ เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะทำนายทายทักเรื่องต่างๆ ที่อาจารย์ใช้เซนส์นั้นในการดูนะคะ บอกเลยว่าแค่เรื่องแรกแม่ก็ขนลุกแล้ว คืออาจารย์ทักมาว่าเนี่ยคุณเพิ่งเสียเงินก้อนนึงก่อนมาดูดวงใช่ไหม อาจารย์ก็แม่นละ เรื่องต่อไปก็คือเรื่องพื้นดวง โดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ต้องพึ่งตัวเอง ไม่มีโชคลาภ แล้วต้องทำอะไรด้วยตัวเอง บางครั้งก็อาจจะมีความเหนื่อยล้าอะไรไปบ้าง ก็ให้ใช้ความพยายามนั้นต่อไป ก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งสิ่งที่แม่กำลังจะทำนะคะ อย่างเช่นเรื่องงานค่ะ อาจารย์บอกว่าให้เราไปบูชาด้วยของต่างๆ ดังนี้นะ มีดอกดาวเรือง น้ำมะพร้าว กล้วย ธูปสิบหกดอก นึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ที่วัดไหนก็ได้ เราก็จะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ซึ่งหลังจากนั้นค่ะ ก็ไปไหว้พระที่วัด ปรากฏว่าสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ ต้องขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะ ที่แนะนำสิ่งดีๆมาจนทำให้แม่สามารถประสบความสำเร็จได้ ต่อมาค่ะ อาจารย์ก็ทักว่าตอนนี้ทำงานเกี่ยวกับเอกสารใช่ไหม และมีความเบื่อหน่ายหรือเปล่า อาจารย์ก็บอกว่าให้ลองปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์อะไรดู แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น วันต่อมาค่ะ แม่ก็เลยลองคุยกันมากขึ้น คุยเรื่องอื่นที่ไม่ใช่เรื่องงานดูบ้าง ก็ปรากฏว่าทีมงานในกลุ่มนะคะ ก็ทำงานด้วยกันราบรื่นด้วยดีค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อีก เรื่องต่อมาเป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ อาจารย์ก็ทักว่าเป็นคนสุขภาพที่แข็งแรงอยู่แล้ว แต่มีเรื่องที่เหนื่อยอยู่บ้าง ซึ่งต้องฝ่าฟันไปให้ได้นะ มีเรื่องนึงที่เหนื่อยแต่ว่ามีความสุข ซึ่งอาจารย์ก็ทายว่าเนี่ยเลี้ยงลูกด้วยตัวเองใช่ไหมโอ้แม่ก็เอออาจารย์ก็ทายแม่นมากๆเลยค่ะ